เมื่อการประชุมครม.ล่าสุดที่ผ่านมานะครับทางด้านของคุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าครม.ครับอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นภายในกรอบวงเงิน สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาทสำหรับการจัดทำโครงการบริหารจัดการสำหรับแรงงานต่างด้าวหรือว่าศูนย์ โอ คิว เนี่ยนะครับและผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนระยะเวลาดำเนินการเนี่ยสิบสอง เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งงบประมาณวงเงิน สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาทเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายในส่วนของอาคารกองร้อยหน่วยกำลังในหน่วยตชดจำนวน สิบสี่ แห่งวงเงินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท เน้นพื้นที่ เจ็ด จังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอำเภอเชียงรายจังหวัดระนองขออภัยนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดระนองจังหวัดสงขลาจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสระแก้วจังหวัดหนองคายเพื่อที่จะปรับปรุงพื้นที่กองร้อยเป็น โอ คิว และก็ยกระดับขึ้นเป็นโรงพยาบาลสนามได้หากกระทรวงสาธารณสุขร้องขอค่าใช้จ่ายในส่วนของอาคารเต็นท์สนามขนาด สองร้อยห้าสิบ เตียงจำนวน สิบสี่ แห่งนะครับวงเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่แปด ล้านบาทโครงการนี้เนี่ยเป็นการบริหารจัดการด้านสาธารณสุขของผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายทั้งคนไทยหรือคนต่างด้าวทั้งระบบควบคุมครับคัดกรองป้องกันจากการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า รวมทั้งยังช่วยป้องกันคนไทยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากกรณีคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะครับ